อาจจะเป็นอาการของโรคเส้นเลือดสมองต่างๆค่ะ เช่น เส้นเลือดสมองแตก เส้นเลือดสมองหดตัวชั่วคราว หรืออาจจะมีผนังเส้นเลือดสมองฉีกขาดนะคะ ถ้าหากว่าปวดหัวรุนแรงมาก แล้วก็เป็นในครั้งแรกเนี่ย ควรจะรีบไปพบแพทย์ทันทีค่ะ
One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพยาบาลแม่จ๋านะคะ มีอาการปวดหัวหลังมีเพศสัมพันธ์เป็นอันตรายหรือเปล่า เป็นสัญญาณของโรคร้ายอะไรไหม อาการปวดศีรษะสามารถเกิดขึ้นได้ทั้งก่อน ในขณะและหลังจากมีเพศสัมพันธ์ค่ะ โดยเฉพาะในคุณผู้ชายนะคะ มีโอกาสเกิดอาการปวดศีรษะจากการมีเพศสัมพันธ์ มากกว่าผู้หญิงได้ถึงสามเท่าค่ะ แล้วก็พบได้นะคะ ตั้งแต่วัยรุ่นไปจนถึงผู้สูงอายุค่ะ ซึ่งอาการปวดศีรษะทั้งก่อน ระหว่างและหลังมีเพศสัมพันธ์นี้นะคะ สามารถเกิดขึ้นได้ทั้งจากการมีเพศสัมพันธ์แบบปกติ การช่วยตัวเอง รวมไปถึงการทำ oral sex ด้วย โดยระยะเวลาที่ปวดนะคะ จะมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลค่ะ แต่อาการปวดศีรษะนะคะ จากการมีเพศสัมพันธ์เนี่ย ถ้าปล่อยทิ้งไว้แล้วไม่ทำการรักษาอาจจะทำให้เกิดปัญหาครอบครัว หรืออาจจะทำให้เกิดปัญหาสุขภาพร้ายแรงตามมาได้ค่ะ อาการปวดศีรษะที่อาจเกิดขึ้นจากการมีเพศสัมพันธ์นะคะ ก็แบ่งออกเป็นสองประเภทค่ะ หนึ่งนะคะ ปวดศีรษะขณะที่ใกล้จะถึงจุดสุดยอดค่ะ จะมีอาการปวดตื้อๆนะคะ หนักๆที่บริเวณท้ายทอย อาการปวดนะคะ มักจะไม่รุนแรงค่ะ แต่ถ้ามีเพศสัมพันธ์รุนแรงมากขึ้น ก็จะทำให้อาการปวดศีรษะนี้เพิ่มขึ้นได้ค่ะสองนะคะ อาการปวดศีรษะในขณะที่ถึงจุดสุดยอด มักจะมีอาการปวดศีรษะแบบรุนแรงนะคะ บริเวณต้นคอ ท้ายทอย แล้วก็ปวดบริเวณด้านหน้าค่ะ เบ้าตา แล้วก็กระจายไปทั่วศีรษะค่ะ บางคนนะคะ อาจจะมีอาการเพียงแค่หนึ่งนาที หรือบางคนอาจจะมีอาการปวดศีรษะได้เป็นวันเลยค่ะ วิธีการรักษาอาการปวดศีรษะจากการมีเพศสัมพันธ์นะคะ ถ้าหากว่าเป็นอาการปวดแบบชนิดที่ไม่รุนแรงแล้วก็เป็นไม่บ่อยนะคะ ก็สามารถรักษาได้ ก็คือการรับประทานยาแก้อักเสบชนิดที่ไม่มีสเตียรอยด์หรือทางการแพทย์เรียกว่า เอ็นเซด นะคะ เช่นยาแก้ปวดคลายกล้ามเนื้อต่างๆนะคะ ก่อนที่จะมีเพศสัมพันธ์ค่ะ แต่ถ้าหากว่ามีอาการปวดศีรษะรุนแรงนะคะ โดยเฉพาะถ้าหากว่าเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกนะคะ แนะนำว่าควรจะไปพบแพทย์ทันทีค่ะ เพื่อหาสาเหตุนะคะ เพราะอาการปวดที่รุนแรงอาจจะเป็นอาการของโรคเส้นเลือดสมองต่างๆค่ะ เช่น เส้นเลือดสมองแตก เส้นเลือดสมองหดตัวชั่วคราว หรืออาจจะมีผนังเส้นเลือดสมองฉีกขาดนะคะ ถ้าหากว่าปวดหัวรุนแรงมาก แล้วก็เป็นในครั้งแรกเนี่ย ควรจะรีบไปพบแพทย์ทันทีค่ะ และถ้าหากว่ามีอาการปวดศีรษะนะคะ ทุกครั้งเลยนะคะ ที่มีเพศสัมพันธ์นะคะ อันนี้แนะนำว่าควรจะไปพบแพทย์เพื่อตรวจหาสาเหตุอย่างละเอียดนะคะ อาการปวดศีรษะในขณะที่มีเพศสัมพันธ์นะคะ สามารถเกิดขึ้นได้ค่ะ เพราะในขณะที่มีเพศสัมพันธ์นะคะ ทั้งฝ่ายหญิงและฝ่ายชายก็มักจะมีอารมณ์นะคะ ตั้งแต่ความตื่นเต้นไปจนถึงความวิตกกังวล แล้วก็อาจจะทำให้ เกิดความตึงเครียดบริเวณกล้ามเนื้อนะคะ จึงสามารถทำให้เกิดความตึงเครียดได้ นั่นก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดอาการปวดศีรษะได้ แต่อาการปวดศีรษะที่ไม่รุนแรงนะคะ ก็มักจะเป็นเพียงชั่วคราว เป็นอยู่ไม่นานนะคะ แล้วอาการก็จะดีขึ้น โดยเฉพาะถ้าหากว่าหลังมีเพศสัมพันธ์เสร็จแล้วรู้สึกผ่อนคลายแล้ว อาการส่วนใหญ่ก็จะดีขึ้นค่ะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยอาการปวดศีรษะก็ไม่ควรจะเกิดขึ้นบ่อยๆในขณะที่มีเพศสัมพันธ์นะคะ ถ้าหากว่ามีอาการปวดขึ้นบ่อยๆ โดยไม่รู้สาเหตุ ไม่ทราบสาเหตุ ก็แนะนำว่าควรจะไปพบแพทย์เพื่อตรวจอย่างละเอียดค่ะ หากมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับน้องสาวประจำเดือน การคุมกำเนิด inbox มาพูดคุยกับแม่จ๋าได้นะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ